สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็อัปเดตลูกสปิตนะคะ อันนี้จะอัปเดตแต่ตัวเมียที่ว่างนะคะ ลูกค้าเนอะตัวผู้ก็มีเนอะแต่ถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเยอะเกินนะคะ เออ <laughs> ไม่ไม่ปีนหรอกโอ้อะตัวเมียนะคะ ที่พร้อมย้ายบ้านนะคะ ลูกค้าจะมีสี่ตัวนี้นะคะ ด้านนี้นะกำลังซนเลยนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นลูกโทนตัวเดียวค่อนมาตัวเดียวเนอะจะพร้อมย้ายบ้านวันที่สิบเออกรกฎาคมนะคะ ตัวนี้จะเปิดจองนะคะ ลูกค้าเนาะอ่ะดูข้างหน้าเนาะอ๋อ อ่ะลูก แข็งแรงดีค่ะ อ้วนท้วนดีนะคะ นี่นะคะ ตาโตเลยตาแป๋วเลยนะคะ ตัวนี้ด้านหลังนะคะ ลูกค้าเนาะเนาะสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วกันนะคะสำหรับตัวลูกโทนตัวนี้จะมี ยี่สิบ นิ้วเนาะบางคนก็ถือเรื่องโชคเรื่องอะไรเนาะตามความเชื่อก็เลี้ยงแล้วจะ เออโชคดีอะนะคะโอเคเนอะยังไงก็สอบถามเพิ่มเติมนะคะ แต่ก็โชคดีทุกตัวนะนี่ก็โชคดีเหมือนกันนะอันนั้นตามความเชื่อนะคะโอเคนะคะ ชุดนี้ก็ปกติทั่วไป สิบแปด นิ้วนะคะ ก็เหลือกันสี่ตัวนะคะเออคอกไหนเป็นคอกไหนมั่งก็สอบถามเพิ่มเติมมาละกันเนอะว่างสี่ตัวนะคะสำหรับตัวเมียว่างแค่นี้นะคะ ลูกค้าเนอะ อ่ะโอเคนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูทีละตัวกำลังโซนมากเลยค่ะเขาก็อายุเออจะมีสามคอกนะคะในนี้เนอะก็จะมี ห้าสิบถึงห้าสิบสาม วันยังไงสอบถามเพิ่มเติมแล้วกันเนอะแต่ละตัวนะคะเออดูตามสีเชือกนะคะ ลูกค้าจะผูกเชือกไว้นะคะ ว่าถ้าชอบตัวไหนก็ทักมาสอบถามแล้วกันเนอะตัวนี้เออเชือกชมพูม่วงนะคะ ลูกค้าเนาะ นี่นะคะ อ่ะดูหน้านะคะ ชมพูม่วงนะคะเนาะหน้าหวานเลยอ่ะจับแน่นไหมนะอ่ะนี่นะคะ ตัวโตแล้วจะอุ้มไม่ไหวแหละนี่ใหญ่กว่าฝ่ามือเยอะเลยนะคะกำลังซนเลยค่ะ ลูกค้าเนาะนี่ชมพูม่วงนะคะ ตัวนี้เนาะอ่ะ นี่อ่ะ เล่นเก่งนะคะ อันนี้เออแดงม่วงนะคะ เหมือนกันเนาะอ้วนเลยนะคะขนแน่นเลยนะคะ ตัวเมียนะคะ ลูกค้าเนาะจะเอามาแต่ตัวเมียนะคะสำหรับ คอกนี้นะคะเนาะ โอเค ตัวต่อไปนะคะ ชมพูส้มนะคะ ลูกค้า จะอุ้มไม่ไหวแล้วอ่านี่น่ารักเลยหน้าหวานตัวนี้หน้าเหมือนแมว ชอบไปเกาพุงค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ อ่าไปแย่เขาแล้วเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งอ่ะแดงดำนะคะอ่า นี่อ่าเชือกแดงดำนะคะ กำลังซนทุกตัวเลยค่ะเนาะนี่นะคะขนแน่นเลยยาวเลยนะคะฟูเลยนะคะ ตัวโตนะคะ นี่ กำลังซนทุกตัวเลยค่ะ ลูกค้าพร้อมย้ายบ้านนะคะสำหรับสี่ตัวนี้ก็สนใจมาดูน้องได้ที่คลองสิบสายธัญญะจังหวัดปทุมนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ตัวตัวนี้จะเป็นลูกโทนนะคะ พร้อมย้ายบ้านสิบกรกฎาคมนะคะหกห้าเนอะโอเคเนาะเดี๋ยวจะปีนกันแล้วไม่ปีนหรอก กำลังซนนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ปีนไปไหนฮะ ฮะอ่ะอ่ะอ่ะ